ความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมภัทรธิดาวันนี้ทนายเดชาและก็แม่ของคุณแตงโมไปแจ้งความเอาผิดกับนายสันธนะตำรวจสันติบาลที่อ้างว่าคุณแตงโมรับงานเอ็นแล้วก็มีผู้ใหญ่คนมีสีรออยู่ที่โรงแรมฝั่งคุณแม่ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับส่วนสสเต้เองก็ส่อจะไม่รอดครับ ทนายเดชาและแม่ของคุณแตงโมเดินทางไปที่สภ.นนทบุรีแล้วหลังจากนั้นไม่นานนายสันธนะประยูรรัตน์ก็ไปที่สภ.นนทบุรีด้วยเช่นกันนะครับ ทนายเดชาและแม่ของคุณแตงโมได้แจ้งความเอาผิดกับนายสันธนะที่เข้ามาพัวพันกับคดีนี้เนื่องจากนายสันธนะพูดถึงแตงโมในประเด็นการรับงานเป็นเด็กเอ็นและมีผู้ใหญ่รออยู่ที่โรงแรมฝั่งคุณแม่เนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้เสียชีวิตและคุณแม่เอง ส่วนประเด็นของสสเต้ทนายเดชาบอกว่าการที่สสเต้ทำแบบนี้ก็ทำให้คดีเสียหายอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ตำรวจต้องเข้าไปจัดการกับพวกหิวแสง รวมถึงคนที่ไปโพสต์ต่อว่าแม่ของคุณแตงโมสิบกว่ารายก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันไปฟังเสียงทนายเดชาครับ
ถ้าคุณแม่ไม่สบายใจก็เราก็มาบอกตำรวจ ส่วนตำรวจก็บอกว่าคนนี้อ่านะเป็นอย่างนี้มีอะไรผิดไม่ผิดเขา ไปรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ
แสดงว่านอกเหนือจากเรื่องรับงานเข็นก็ยังมีประเด็นอื่นอีกใช่ไหมครับที่ทำคุณแม่ไม่สบายใจ
ก็ก็เยอะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ออกออกทีวีอ่ะที่ออกไปไปช่องไหนก็เจออะไรเงี้ยนะ เออโซเชียลทั้งหลายก็ออกเจออีกแล้ว TikTok ก็เจอ
ด้านพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยว่าบุคคลใครก็ตามนะครับที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนเข้าสู่ระบบคอมซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยจนมันเสียหายต่อรูปคดีแน่นอนว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด ส่วนประเด็นที่ทนายและแม่แตงโมเข้ามาพบวันนี้ก็เพื่อมาให้การเพิ่มเติมในการแจ้งข้อหากระติกที่ตำรวจจะแจ้งข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ขณะนี้บอกว่าคดีคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้ก็ที่ทนายเดชาคุณแม่มาน่าจะเป็น ปากสุดท้ายนะครับปากสุดท้ายที่ที่จะสามารถเพิ่มเติมและความสมบูรณ์ของคดีเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตั้งใจไว้ก็คือเนี่ยคือสงกรานต์เนี่ยนะครับว่าหลังสงกรานต์เนี่ยระหว่างนี้ก็เราก็ทำงานอยู่เราสามารถส่งสำนวนให้อัยการได้ก็คงเนี่ยครับไม่กี่วันนะคดี
พลตำรวจตรีอุดรบอกว่าวันที่ สิบแปด เมษายนนี้จะแถลงสรุปสำนวนคดีและชี้แจงรายละเอียดในประเด็นที่สังคมสงสัยตำรวจมีคำตอบให้ทุกประเด็นที่ไม่กระทบกับข้อเท็จจริงในสำนวนคดีแต่ก็บอกว่าต้องไม่ใช่ประเด็นที่เป็นข้อสันนิษฐานความเชื่อและจินตนาการรวมถึงประเด็นดราม่านะครับ